สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ ชาบูมาจากไหนนี่ ไม่เห็นสามวันนะคะ ชาบูเพิ่งกลับมา มาจากไหนชาบู นะ มาจากไหน โอ้ยคิดถึงเจ้าของนี่ มาก็นั่งเลย มาดมเราแล้วก็ไปนั่ง ไม่รู้มาจากไหน โอ้ยรัวรอยบาดที่คอหนูเห็นไหมหนู เขากัดหมดเลย ชาบูเอ้ย นี่ ไปติดผู้สาว เห็นบ่ ไปติดสาว เขากัดซะหมดเลย โอ้โห บาดหมดแล้ว อ่า ชีวิตเนาะ ช่างเถอะเนาะ ก็เป็น อ่า ธรรมชาติของสัตว์นะคะ ค่ะ อย่าไปทำหมันมัน มันก็เป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้ว ถึงจะกัดถึงจะอะไรก็ธรรมชาติของเขาก็ปล่อยเขาไปอย่างนี้แหละ นะคะ แล้วก็ไม่ทำหมันเขาหรอก ค่ะ อืม เขาบอกทำหมันถึงไม่ ตัวอื่นไม่กัด ไม่ไปติดผู้สาว ไม่ไปติดตัวเมีย แต่ค่ะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติของเขา ค่ะ ให้เขาติดให้เขาอะไรก็ช่างเถอะ เดี๋ยวหมดฤดูนี้เขาก็หมดนะคะ เขาผอมหมดเลย ผอมหมดเลย ไม่ได้กินข้าวมาสามวัน ไปติด ตัวเมียนะคะ เพิ่งกลับมา โอ้โห กลับมาด้วย บาด เจ็บด้วยเลย บาดแผลเต็มตัวเลย อ่า ชาบูเอ้ย ตอนนี้ฝนก็ตกนะคะ ฝนตกอีกแล้ว เราก็พักผ่อนอีกแล้วนะคะ ฝนตกก็ดีนะคะ เราจะได้พักผ่อน ตกให้เราพักผ่อนเนาะ ชาบูไม่ได้ขึ้นไป สวนยางด้วย เพราะว่าไปติดตัวเมีย แต่เจ้าแว้มันแก่แล้ว มันก็ติดก็ขนาดนั้นแหละ ก็ไม่เท่าไหร่ สนิมก็ท้องแล้วสนิม ก็ไม่มีตัวอื่นมารบกวนหรอก ตอนนี้ก็ แต่ชาบูนี่ยังไม่หยุดเลย อ่า ฝนยังตกอยู่เนาะ นี่ค่ะ มืดครึ้มเลยนะคะ ฝนตกมืดครึ้มเลย มันก็เป็นฤดูฝนเนาะ นะคะ ฝนตกแล้วก็อยู่บ้านแล้วก็ ทำสมุนไพรของเรากินนะคะ นี่นะคะ สมุนไพรของเราที่เราต้มกินนะคะ พอต้มแล้ว เราก็จะ เอามาตรองใส่ขวดนะคะ นี่คือขวดนะคะนี่ นี่น้ำก่อนมาตองใส่ ใส่กาไว้ก่อน พอเย็นแล้วเราก็กรอกใส่ขวดไว้กินนะคะ นี่นะคะ ใส่กาไว้ต้มแล้วก็เอามาเทใส่กาไว้ นี่คือสมุนไพรอะไรนะคะ ค่ะ นี่ก็มาดูนะคะ ว่าสมุนไพรอะไร ว่านที่ปลูกไว้หลังบ้านนะคะ นี่ก็คือ ว่านนี้เป็นว่านมดลูกนะคะ ที่ปลูกไว้หลังบ้านนะคะ นี่ก็คือขมิ้นนะคะ แล้วก็มีอีกว่านชนิดหนึ่งว่านไผ่ใจดำนะคะ เราก็จะต้มสมุนไพรนี้นะคะ ไว้กินนะคะ เพื่อ ผู้หญิงเรานะคะ รักษาโรคผู้หญิงนะคะ ค่ะ เพราะว่าเราอาจะหมดฤดูรอบเดือนแล้วนะคะ แล้วก็มีการ ปวดท้องตอนที่เป็นรอบเดือนนะคะ แล้วก็เอามาต้มกินนะคะ ย่าก็รู้สึกดีนะคะ ก็เลย ต้มไว้ กินนะคะ ก็ ประจำเลยละค่ะ นี่ค่ะ พอเย็นแล้วนะคะ ย่าก็จะกรอก ใส่ถุงนะคะ ค่ะ ต้มวันละหม้อนะคะ นี่เลย พอต้มได้น้ำแล้วเราก็จะ ใส่กานะคะ ใส่กาแล้วเราก็จะกรอกใส่ ใส่ถุงหรือใส่ขวด ใส่ถุงไม่ได้เนาะ มันก็แตก ต้องใส่ขวดนะคะ ก็จะกรอกใส่ขวด ขวดน้ำเรานี่แหละ แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ แล้วเราก็กินได้ ทุกครั้งเลยนะคะ นี่นะคะ กรอกใส่ขวดไว้นะคะ แล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เดี๋ยวเอาขวดมาอีกสักสามสี่ขวดนะคะ กรอกไว้กรอกไว้นะคะ ส่วนที่เหลือเราก็ใส่แก้วกินนะคะ นี่วันนี้ก็ไปรูดนะคะ ไปเอาคนละครึ่งมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ คนละครึ่งได้มาแล้วนะคะ ก็น้ำปลานะคะ น้ำยาล้างห้องน้ำนะคะ อ่า น้ำตาลทรายเอามาไว้ทำขนมพรุ่งนี้นะคะ น้ำตาลหนึ่งกิโล มาไว้ทำขนมพรุ่งนี้ โอ้ ตัวนี้เอาไว้กวนมะขามนะคะ น้ำตาลสองกิโล นะคะ แล้วก็มีรสดีนะคะ รสดีก็สองห่อนะคะ นี่ค่ะมาม่านะคะ แค่นี้แหละค่ะ ร้อยห้าสิบคนละครึ่งนะคะ คนละครึ่งได้แค่นี้หรือคนละครึ่ง อ๋อ นี่เหรอ อันนี้เท่าไหร่ สามสิบบาท นี่ก็กิโลละสามสิบบาท เป็นหกสิบบาทแล้วเนาะ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ แปดสิบ ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย เก้าสิบ ร้อย อืม ตัวนี้ก็คงจะประมาณ ร้อยห้าสิบ นะคะ พรุ่งนี้ไปเอาผงซักผ้า คนละครึ่งเรา เราได้คนละครึ่งนะคะ มาม่าหนึ่งห่อ เอาไว้ต้มใส่กับผักบุ้ง ได้ขนมด้วยพอดีเลย คนละครึ่งพอดีเลยนะคะ นี่ค่ะ สมุนไพรเรา เราก็จะต้มไว้อย่างนี้นะคะ กินง่ายค่ะ น้ำออกเหลืองนะคะ ไม่ขมนะคะ ไม่ เอ่อ ฝาดไม่อะไรจนเกินไปนะคะ กินง่ายพอดีกินอยู่นะคะ นี่นะคะ สมุนไพรกรอกแล้วเรียบร้อยนะคะ กรอกใส่ขวดไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ถึงเราจะกรีดยางเหนื่อยแล้วก็ทำสมุนไพรกินเองนะคะ จะได้สมุนไพรกินเองนะคะ ตอนนี้นะคะฝนก็ยังตกอยู่เลยนะคะ ยังไม่หยุดเลยนะคะ ตกทั้งคืนแน่เลยนะคะ คืนนี้ ไม่หยุดแล้วฝน ดูมืด ทั่ว ภูเขาเลย ต้องตกทั้งคืนแน่เลยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ